สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ครูจะพามารู้จักกับบทสนทนาที่ครูจะจำลองให้เหมือนกับคุณผู้เรียนน่ะได้พูดคุยกับเพื่อนในชีวิตจริงนะคะ โดยครูทำออกมาเป็นมินิ Vlog ค่ะ คือ Vlog สั้นๆนะคะ โดยครูคัดเนื้อหาให้ก็จะได้จำลองสถานการณ์เหมือนกับคุณผู้เรียนน่ะได้ใช้ชีวิตที่มันเป็นภาษาจีนมีภาษาจีนอยู่ในชีวิตประจำวันแบบนี้ไปจริงๆนะคะ
大家好，今天是星期天，我刚刚去公园跑步，天气有点热，但是跑完之后感觉特别舒服。跑步的时候我还听了一点音乐，真的很放松。现在我要去买一杯冰咖啡，给自己一点奖励。你们周末都在做什么呢？欢迎在评论区告诉我。
มาค่ะ ครูจะอธิบายนะคะว่าเขาพูดอะไรบ้าง ประโยคแรกเขาพูดแบบนี้ค่ะ 大家好大家好แปลว่าสวัสดีทุกคนนะคะ 大家ก็คือทุกๆคนค่ะ 好เนี่ยปกติมันก็แปลว่าดี มันจะอารมณ์เดียวกับคำว่าสวัสดีในภาษาไทยค่ะ สวัสดีเนี่ยแปลว่าดี ดีก็คือดีค่ะ มันคือคำทักทาย ซึ่งคอนเซปต์ของการทักทายเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแหละ ในที่นี้เนี่ยถ้าทักทายหลายๆคนก็จะพูดว่า大家好สวัสดีทุกคน今天是星期天今天วันนี้ค่ะ是คือหรือเป็นนะคะ วันนี้เป็น星期天คือวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ดังนั้นทั้งประโยคนะคะ大家好今天是星期天นะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ
大家好，今天是星期天，我刚刚去公园跑步。
我刚刚去公园跑步。我刚刚去公园跑步。我ฉันนะคะ刚刚ก็คือเพิ่งจะจุดๆๆค่ะ去ไป公园สวนสาธารณะ ฉันเพิ่งไปสวนสาธารณะไปทำอะไรคะ เผาปู้แปลว่าวิ่งค่ะ เห็นไหมคะ ประโยคอะเรียงในรูปแบบที่คล้ายกับภาษาไทยมากเลย จะมีกลับหน้ากลับหลังกันแค่นิดหน่อย แค่บางส่วนค่ะ เพราะว่าหลักการของภาษาจีนเนี่ยคือเอาส่วนขยายไว้ข้างหน้า แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยเอาส่วนขยายไว้ข้างหลังนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นฟอร์แมตการพูดค่ะ ซึ่งในคอร์สเนี่ยครูจะมีขยายความให้เยอะเลยส่วนนี้นะคะ เอาละไม่เป็นไร ในที่นี้ครูก็อธิบายให้ฟังก่อน ซึ่งฟังตรงนี้ก็เข้าใจเหมือนกันค่ะ我刚刚去ฉันเพิ่งจะไป公园ไปสวนสาธารณะนะคะ เผาปู้วิ่ง ฉันเพิ่งจะไปวิ่งที่สวนสาธารณะ ก็จะสังเกตว่าภาษาไทยเนี่ยเราพูดว่าฉันเพิ่งจะไปวิ่งที่สวนสาธารณะนะคะ ภาษาจีนพูดว่าฉันเพิ่งไปสวนสาธารณะวิ่ง ตรงนี้ก็จะมีกลับกันจุดเดียวนะคะ ก็คือ หลักการของภาษาจีนเนี่ยคือไปสถานที่อะไรนะคะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยเอาไว้ท้ายประโยคค่ะ ครูย้ำอีกครั้งนะคะ ภาษาไทยพูดว่าฉันเพิ่งไปวิ่ง สวนสาธารณะ ครูจะตัดที่ออกไปเนาะ จะได้แมปกับภาษาจีนได้ง่ายๆนะคะ ฉันเพิ่งไปวิ่งสวนสาธารณะ ภาษาจีนจะพูดว่าฉันเพิ่งไป สวนสาธารณะวิ่งแบบนี้ค่ะ我刚刚ฉันเพิ่ง去ไป公园สวนสาธารณะ跑步วิ่ง我刚刚去公园跑步ฉันเพิ่งจะไปวิ่งที่สวนสาธารณะ
我刚刚去公园跑步，天气有点热。
天气有点热天气有点热นะคะ天气ก็คืออากาศค่ะ有点จุดๆๆเนี่ยจะแปลว่าจุดๆๆไปหน่อย ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้นะคะ有点热热ตัวเนี้ยแปลว่าร้อนค่ะ有点热ดังนั้น有点热เนี่ยก็เลยแปลว่าร้อนไปหน่อยนะคะ
我刚刚去公园跑步，天气有点热，但是跑完之后感觉特别舒服。
但是跑完之后感觉特别舒服。但是แปลว่าแต่ค่ะ เผาในที่นี้ก็คือคำว่าเผาปู้เมื่อกี้ที่แปลว่าวิ่งที่ครูสอนไปเมื่อกี้ค่ะ เผาหวานนะคะ หวานตัวนี้แปลว่าเสร็จค่ะ เผาคือวิ่งค่ะ หวานคือเสร็จ เผาหวานก็คือวิ่งเสร็จ เห็นไหมคะ เหมือนในภาษาไทยเลยค่ะ จื้อโฮนะคะจื้อโฮเนี่ยคือแปลว่าหลังจากจุดๆๆค่ะ ดังนั้นจุดๆๆจื้อโฮจะแปลว่าหลังจากจุดๆๆซึ่งในที่นี้จุดๆๆคืออะไรคะ คือเผาหวานค่ะ วิ่งเสร็จค่ะ วิ่งเสร็จจื้อโฮก็คือหลังจากวิ่งเสร็จนั่นเองค่ะ เผาหวานจื้อโฮ หลังจากวิ่งเสร็จค่ะ但是跑完之后แต่ว่าหลังจากวิ่งเสร็จทำไมคะ感觉คือรู้สึกค่ะ感觉รู้สึกว่า特别舒服舒服แปลว่ารู้สึกสบายตัวค่ะ ภาษาอังกฤษคือ relaxing ไม่ได้แปลว่า relaxing คำเดียวมันมีหลายคำเลยแหละ เอาเป็นว่าสบายตัวเนาะ รู้สึกสบายตัว 特别คือเป็นพิเศษค่ะ特别舒服ก็คือสบายตัวเป็นพิเศษ ดังนั้นนะคะ感觉特别舒服ก็คือรู้สึกว่าสบายตัวเป็นพิเศษค่ะ但是跑完之后感觉特别舒服แต่ว่าหลังจากวิ่งเสร็จแล้วก็รู้สึกสบายตัวเป็นพิเศษค่ะ
天气有点热，但是跑完之后感觉特别舒服。跑步的时候我还听了一点音乐。
跑步的时候，我还听了一点儿音乐。跑步的时候，我还听了一点音乐นะคะ跑步的时候เมื่อกี้บอกแล้ว跑步คือวิ่งนะคะ的时候ในที่นี้นะคะ时候เนี่ยแปลว่าเวลาค่ะ的时候จุดจุดจุดนะคะจุดจุดจุด的时候แปลว่าเวลาที่จุดจุดจุดค่ะ ดังนั้นเผาปู้เนี่ยเราจำได้แล้วเนาะแปลว่าวิ่งค่ะ跑步的时候ก็เลยแปลว่าเวลาที่วิ่งค่ะ我还听了一点儿音乐เวลาที่วิ่งเนี่ย我ฉัน还ยัง听แปลว่าฟังค่ะ跑步的时候我还听ตอนที่วิ่งเนี่ยฉันยังฟัง ฟังอะไรคะ一点音乐音乐ก็คือ music ค่ะดนตรีค่ะ一点ก็คือนิดหน่อยค่ะฟังเพลงนิดหน่อยฟังดนตรีนิดหน่อยนะคะเหลอตรงนี้ล่ะคะเหลอตรงนี้เนี่ยครูสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะเหลอเนี่ยเป็นตัวบอกว่ากริยาก่อนหน้ามันเนี่ยได้กระทำไปแล้วก็คือฟังแล้วค่ะคือได้ฟังนั่นแหละได้ฟังเพลงนิดหน่อยนะคะดังนั้นค่ะ跑步的时候ก็คือเวลาที่ฉันวิ่งเนี่ย我还听了ฉันยังได้ฟังค่ะ ได้ฟัง一点音乐ได้ฟังเพลงนิดหน่อย เห็นไหมคะ เหมือนในภาษาไทยเลย คือลักษณะการเรียงเนี่ยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจุดใดก็ตามที่มีการขยายความ จุดนั้นน่ะจะมีการสลับหน้าหลังกันกับภาษาไทยแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะมองออกนะคะ ไม่ยากค่ะ
跑步的时候，我还听了一点音乐，真的很放松。
真的很放松真的很放松真的แปลว่าจริงๆ อย่างเช่น จริงๆนะ ฉันน่ะไม่ได้ชอบเขานะคะ真的จริงๆนะ อย่างนี้ค่ะ放松แปลว่า relaxing ค่ะ relaxing ภาษาอังกฤษนะคะ ผ่อนคลาย很เนี่ยปกติก็แปลว่ามาก หรืออาจจะไม่ได้แปลว่ามากก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวถ้าขยายความมันจะยาว แต่ว่าจุดเนี้ยครูจะมีอธิบายไว้เยอะเลยในคอร์สนะคะ แต่ว่าในที่นี้ทำความเข้าใจง่ายๆเลย很แปลว่ามากก็ได้นะคะ很放松ก็คือผ่อนคลายมาก放松แปลว่าผ่อนคลายค่ะ relaxing ผ่อนคลาย很放松ผ่อนคลายมากนะคะ真的很放松นะคะ真的จริงๆ很放松ผ่อนคลายมากจริงๆ เห็นไหม ตอนเนี้ยจะเห็นว่าภาษาไทยพูดว่าผ่อนคลายมากจริงๆ หรือผ่อนคลายจริงๆ แต่ภาษาจีนจะพูดว่าจริงๆ ผ่อนคลาย เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะสลับหน้าหลัง เนื่องจากที่บอกว่าผ่อนคลายมากจริงๆเนี่ย จริงๆ ตรงเนี้ยมันเหมือนขยายว่าโอ้ผ่อนคลายจริงๆนะ ซึ่งภาษาจีนเนี่ยเขาเอาส่วนที่ขยายตรงเนี้ยมาไว้ข้างหน้านะคะ
跑步的时候，我还听了一点音乐，真的很放松。现在我要去买一杯冰咖啡。
现在我要去买一杯冰咖啡。现在我要去买一杯冰咖啡。现在คือตอนนี้ค่ะ我น่าจะจำได้แล้วนะคะ แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเรียนก็น่าจะจำได้แล้ว我คือตัวฉันค่ะ要คือจะอะไรคะ去เมื่อกี้สอนแล้วไปค่ะ去แปลว่าไป我要去จุดๆๆนะคะ ฉันจะไปจุดๆๆค่ะ ไปทำอะไร 买แปลว่าซื้อค่ะ一杯冰咖啡咖啡คือกาแฟค่ะ 冰ปกติแปลว่าน้ำแข็ง แต่ในที่นี้นะคะ冰咖啡ก็คือกาแฟเย็นค่ะ一杯ก็คือ1แก้ว 一杯冰咖啡ก็คือกาแฟเย็น1แก้ว เห็นไหมคะ กาแฟเย็น1แก้ว ภาษาจีนจะพูดว่า1แก้วกาแฟเย็นค่ะ อี้เป้นะคะ1แก้ว เปแปลว่าแก้วค่ะ อี้คือ1นะคะ อี้เป้1แก้ว ปิงคาเฟ่ กาแฟเย็น1แก้วค่ะ อี้เป้ปิงคาเฟ่现在我要去ตอนนี้ฉันต้องการไปทำอะไร买一杯冰咖啡ซื้อกาแฟเย็น1แก้ว ครูจะพูดช้านะคะ ช้าเลย เพราะว่า ครูโฟกัสสอนคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย หรือว่ามีพื้นฐานน้อยมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ครูก็มีเปิดสอนในส่วนของการโคชชิ่งตัวต่อตัวค่ะ ซึ่งก็จะได้เรียนแบบประหยัดเวลาแล้วก็ไปได้เร็วนะคะ
现在我要去买一杯冰咖啡，给自己一点奖励。
给自己一点奖励นะคะ 给แปลว่าให้ค่ะ 自己คือตัวเองนะคะ มาดูคำท้ายก่อนค่ะ คำหลักคือคำท้ายนะคะ 奖励แปลว่ารางวัลค่ะ 一点คือนิดหน่อยค่ะ 一点奖励ก็คือรางวัลเล็กน้อย รางวัลนิดๆหน่อยๆนะคะ 给自己ให้ตัวเองนะคะ 给自己一点奖励คือให้ตัวเองรางวัลเล็กน้อย เห็นไหม สลับหน้าหลังกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าวลีหลักคือข้างหลังคือรางวัลเล็กน้อย คำหลักจริงๆคือรางวัลค่ะ 奖励รางวัลนะคะ 一点เล็กน้อย 一点奖励รางวัลเล็กน้อย คราวนี้ ท่านที่ไม่เคยเรียนภาษาจีนเนี่ยจะสงสัยนิดหน่อยว่าทำไมครูพูดว่าอีเตียน แต่พอพูดว่า อี้เตียนเจียงลี่ ทำไมกลายเป็นเตียน ทำไมเมื่อกี้เป็นเตียนนะคะ เพราะว่าในภาษาจีนเนี่ยมันจะมีการแปลงเสียง ซึ่งกฎการแปลงเสียงเนี่ยมันก็ ไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาอธิบายนะคะ ซึ่งใน ที่นี้ครูขอข้ามไป แต่ว่าสามารถที่จะ อ่านจากภาษาไทยที่ครูเขียนกำกับไว้ให้ แล้วก็สามารถที่จะพูดถูกได้เหมือนกันนะคะ อ่านได้ตามนี้เลยค่ะ อี้เตียนเจียงลี่นะคะ อี้เตียนเจียงลี่ รางวัลเล็กน้อย เก๋จื้อจิ เก๋จื้อจิ ให้ตัวเอง รางวัลเล็กน้อย ก็คือให้ รางวัลเล็กน้อยกับตัวเองนั่นเองค่ะ
现在我要去买一杯冰咖啡，给自己一点奖励。你们周末都在做什么呢？
你们周末都在做什么呢？
你们周末都在做什么呢？你们คือพวกคุณค่ะ พวกคุณหรือพวกเธอนะคะ 周末ก็คือสุดสัปดาห์ค่ะ สุดสัปดาห์ 周末都都คือล้วนแล้วแต่นะคะ ก็คือ all ในภาษาอังกฤษค่ะ คือทุกคนทุกอย่างทุกสิ่งอย่างเงี้ย ใช้ว่าโตตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูอธิบายค่ะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ใจก็คือกำลังจุดๆๆค่ะ อย่างเช่นกำลังกินข้าว กำลังอ่านหนังสือ กำลังแบบนี้ค่ะ จั่วทำค่ะ เพราะฉะนั้นใจจั่วก็เลยจะแปลว่ากำลังทำจุดๆๆนะคะ什么คืออะไรค่ะใจจั่ว什么กำลังทำอะไรเนเนี่ยก็คือเหมือนกับภาษาไทยว่าจุดๆๆล่ะ เช่น เธอล่ะ เขาล่ะ แล้วฉันล่ะ แบบนี้ค่ะ ล่ะ แบบนี้ค่ะใจจั่ว什么呢กำลังทำอะไรล่ะ หรือกำลังทำอะไรนะ แบบนี้ค่ะ คำว่าล่ะ นะ แบบเนี้ย มันไม่มีความหมายตายตัว ภาษาไทยเรียกว่าคำเสริมน้ำเสียงนะคะ ซึ่งภาษาจีนเนี่ยเขาก็จะมีคำประเภทนี้ค่ะ เอาล่ะ ค่อยๆรู้จักไปทีละตัวนะคะ มาดูทั้งประโยคค่ะ你们พวกคุณ周末พวกคุณ สุดสัปดาห์ โต โตก็คือทุกข์อะค่ะ จริงๆมันคือคำที่เน้นลงไปว่า พวกคุณทุกคนค่ะ โจมั่วสุดสัปดาห์ ใจจั่วเฉินมานะกำลังทำอะไรนะคะ ก็คือสุดสัปดาห์ค่ะ พวกคุณทุกคนกำลังทำอะไรกันนะนะคะ
你们周末都在做什么呢？欢迎在评论区告诉我。
ประโยคสุดท้ายนะคะ欢迎在评论区告诉我欢迎ปกติจะแปลว่ายินดีต้อนรับค่ะ ความหมายจริงๆของ欢迎ก็คือเป็นความยินดีนะคะ ในที่นี้ก็จะแปลว่ายินดีให้จุดๆๆจุดๆๆคืออะไรมาดูค่ะ ครูจะเริ่มที่คำหลักข้างหลังนะคะ告诉我告诉我告诉แปลว่าบอกค่ะ我แปลว่าฉัน告诉我บอกฉันนะคะ บอกฉันยังไงมันมีส่วนขยายอยู่ข้างหน้าค่ะใจนะคะใจแปลว่าที่ค่ะ ในที่นี้แปลว่าที่ แปลว่าอยู่แล้วก็ที่นะคะใจ 评论区评论评论แปลว่าคอมเมนต์ค่ะ区แปลว่าที่นะคะ ที่แบบสถานที่หรือ area ในภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ 评论区ก็คือที่ที่คอมเมนต์ก็คือจุดที่คอมเมนต์นะคะ จุดที่เขียนคอมเมนต์นะคะ在评论区ก็จะแปลว่าที่จุดคอมเมนต์ก็คือที่จุดที่เราสามารถเขียนคอมเมนต์ได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ วลีข้างหลังเนี่ย在评论区告诉我ก็จะแปลว่าให้บอกฉันที่จุดคอมเมนต์ค่ะ ดังนั้นนะคะทั้งประโยคเนี่ย欢迎在评论区告诉我ยินดีให้บอกฉันที่จุดคอมเมนต์ ฟังดูแข็งๆเนาะ แต่อันนี้เป็นการแปลตามตัวอักษรค่ะ พอเราแปลตามตัวอักษรแบบนี้ ความหมายของประโยคนี้ก็คือ ยินดีให้อยากให้คุณยินดีต้อนรับทุกคอมเมนต์นะคะ ให้บอกฉันมาว่าอะไรเอ่ย ว่า你们周末都在做什么呢ว่าพวกคุณน่ะสุดสัปดาห์ทำอะไรกันบ้าง ให้บอกฉันมาบ้างแบบนี้ค่ะ ก็ สามารถคอมเมนต์บอกครูมานะคะ เพื่อที่ครูจะได้รู้ว่าทุกท่านชมวิดีโอนี้จนจบวิดีโอค่ะ แล้วก็เป็นการที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยรู้ด้วยว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่มีคุณค่านะคะ จะได้เป็นกำลังใจสำหรับครูที่เพิ่งจะมาเริ่มทำ YouTube ค่ะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปออกมานะคะสำหรับท่านที่สนใจภาษาจีนเนี่ยติดต่อมาปรึกษาครูได้นะคะ ปรึกษาก่อนได้เลยครูเต็มใจให้คำปรึกษา เพราะว่าอยากให้ทุกคนน่ะได้เรียนภาษาจีน เพราะว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่มีอิทธิพลมาก ตอนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็ เป็นภาษาที่คนไทยสามารถเรียนได้ง่ายๆ แล้วก็ได้เปรียบฝรั่งค่ะ ไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้ มีอะไรโทร มาปรึกษาครูได้ว่าสนใจอยากเรียนอย่างนี้อย่างนี้ สุดท้ายแล้วจะเรียนหรือไม่เรียนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ครูสอนทั้งโคชชิ่งตัวต่อตัว แล้วก็แบบออนไลน์พรีเมียม ก็คือเรียนออนไลน์แบบกับทั้งเรียนสดแล้วก็เรียนกับวิดีโอนะคะ มีทั้งคู่ ซึ่งครูก็ support ในแง่ของการ coaching การออกเสียงให้ด้วยทั้งคู่เลยค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
大家好，今天是星期天，我刚刚去公园跑步，天气有点热，但是跑完之后感觉特别舒服。跑步的时候我还听了一点音乐，真的很放松。现在我要去买一杯冰咖啡，给自己一点奖励。你们周末都在做什么呢？欢迎在评论区告诉我。